สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ Poyja เคยมาทำ photobook ในแบบที่เป็นรูปถ่ายล้วนๆให้ดูกันแล้วนะคะ คลิปนี้ Poyja จะมาทำ photobook ในแบบที่เป็นหนังสือท่องเที่ยวให้ดูกันค่ะ เล่มนี้เป็นอันที่ Poyja เคยทำเอาไว้นะคะ ที่ด้านในก็จะมีทั้งรูปถ่ายแล้วก็ข้อมูลการเดินทางต่างๆค่ะ เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะ จะได้เอาไว้สำหรับแบ่งปันให้เพื่อนๆที่สนใจเผื่อจะอยากท่องเที่ยวตามรอยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้แอป Photobook ใน iPhone ในการทำเนี่ย เราจะใส่ได้แค่รูปนะคะ จะไม่สามารถใส่ตัวอักษรแบบนี้ได้ค่ะ เราก็เลยจะใช้เป็นแอป PicsArt ในการช่วยทำนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแอปชื่อ PicsArt อันนี้นะคะ เปิดแอปขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ เลือกที่ Freestyle ค่ะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดเลือกรูปได้เลยค่ะ Poyja เลือกมาเป็นสามรูปนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเลือกรูปได้แล้วเราก็จัดเรียงในหน้า นี่ค่ะ จัดเรียงตามที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ สามารถปรับขนาดรูปแล้วก็เลื่อนไว้ที่ต่างๆได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจัดเรียงเสร็จแล้วเราก็สามารถเติมตัวอักษรได้นะคะ เลือกไปที่ text ค่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเลือกหน้ากระดาษแบบที่เราต้องการได้นะคะ จะชิดขอบซ้าย ชิดขอบขวา หรือว่าให้อยู่ตรงกลางก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายถูกนะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยค่ะ กดเลือกที่ฟอนต์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าได้รูปตามที่เราต้องการเราก็กดเซฟได้เลยนะคะ กดที่ next ค่ะ แล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ กดดาวน์โหลด photo นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้รูปก็มาอยู่ในอัลบั้มของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เราก็ทำให้ครบ ยี่สิบ หน้านะคะ รวมกับหน้าปกอีกหนึ่งหน้าค่ะ แล้วก็เริ่มเอาไปทำ photobook ได้เลยนะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่แอป photobook นะคะ Poyja ทำเป็นขนาด หกคูณหก นะคะ ตอนนี้ก็มีแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมค่ะ ใส่โค้ด Lost Wolf อันนี้นะคะ วิธีก็คือกดเลือก Simple Book ค่ะ เลือกขนาด หกคูณหก นะคะ กด next ค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ ก็เลือกรูปที่เราทำเอาไว้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องเลือกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปนะคะ เลือกเสร็จแล้วก็กดดันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะทำเป็นโฟโต้บุ๊กเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ Poyja ทำเป็นแบบหน้าว่างๆเอาไว้ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของหน้าปกนะคะ หน้าแรกเราก็สามารถเลื่อนมาไว้ที่หน้าแรกแบบนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนใส่รูปเต็มทุกหน้าก็จะได้เป็นหนังสือค่ะ อันนี้ Poyja ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งหน้านะคะ พอเสร็จแล้วก็กด next ค่ะ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะคะ เลือกกระดาษค่ะ ขอเลือกเป็นแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ add to cart ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้จะเป็นราคาแบบที่ยังไม่ได้ลดนะคะ เราก็ใส่โค้ดที่เราจดเอาไว้ค่ะ กด apply voucher code นะคะ นี่ค่ะ พิมพ์โค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะ กด apply ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ราคาก็เหลือศูนย์บาทแล้วนะคะ แต่ถ้าโค้ดนี้หมดก็สามารถไปซื้อโค้ดจาก Shopee ก็ได้ค่ะ โค้ดที่ Shopee ราคาก็จะไม่แพงนะคะ จากนั้นก็กด check out ได้เลยค่ะ เราจะเสียแค่ค่าส่ง เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็รอรับ photobook ของเราได้เลยค่ะ ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ